วันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะพี่อเนกแกเป็นยศอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะ รองอะไรนะ
เราเหรอ
รอง
รองผู้กำกับ
เราผู้บังคับการ
ผู้กำกับการปราบปราม
ใช่
วันนี้มีตำรวจนะครับนายตำรวจออกมาให้สัมภาษณ์ตอนช่วง
รอก็เปรี้ย
รองผู้บังคับการกองปราบปราม
หัวค่ำ รองผู้บังคับการกองปราบปรามออกมาให้สัมภาษณ์
ใช่
บอกว่ายังไงบ้าง
อ่านเลยครับ
โอ้โห
ตำรวจให้นอนนี่วะ
ไม่น่านะเขาไม่ได้ผิดอะไรนี่เขาไม่เรียกสอบเฉย
มันง่วงไง
ไม่ได้เป็นคดีเนาะ
ๆนี่
ยังไม่เป็นยัง
ที่เขาบอกว่ายังไม่ได้รับ
ก็ช่วงประมาณสักเกือบ 2 ทุ่มนะครับก็เห็นบอกว่า
โอ้โหแต่ถ้ายังไม่รับถ้าสอบขนาดนี้ไม่รับเถอะ
พันตำรวจเอกอเนกนะครับเตาสุภาพออกมาเป็นรองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปราม ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าที่หมอบีเดินทางมาให้ข้อมูลเนี่ยก็เป็นรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับบัญชีการเบิกถอนบัญชีบริจาคนะครับ
ตำรวจจะกลับแล้วนี่ไง
แล้วก็มันมีการพบข้อพิรุธแล้วก็บัญชีนี้เปิดมาตั้งแต่ปี62เนาะอย่างที่ทราบกัน ก็เห็นบอกว่าการตรวจสอบมีการเบิกถอนมากกว่า100ครั้งรวมยอดเนี่ยมากกว่า 200M นะครับ แล้วก็ เห็นบอกว่าการถอนเงินในจำนวนนี้เนี่ยก็อ้างว่ามีการเอาไปให้ทางเจ้าอาวาสนะครับทางพระนั่นแหละ
เป็นใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายแล้ว แบบท้ายมา8 รอบแล้ว
ส่วนจะครบไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คืออยู่ระหว่างการ
กองตอนแรกกองสุดท้าย
เออกอง
สอบอยู่
หลังๆ
สุดท้าย
นะครับ
เริ่มใบสุดท้าย
ใช่ ปวดนิ้วแล้วมั้งเนี่ย
วัดเห็นบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรนะครับจึงยังไม่ได้เป็นคดีวันนี้กองปราบรับเรื่องเอาไว้แล้วก็ส่งตำรวจ
7เดือนแล้วเนี่ย
ไปสอบถามข้อมูลจากทางเจ้าอาวาสมาก่อนแล้วก็ สอบถามข้อมูลแล้ววันนี้ก็เลย
ตำรวจปิดคอมแล้ว
เหมือนมีการเรียกหมอบีมานะครับเพื่อจะมาพูดคุย
ได้แล้ว
ใช่ไหมคือแบบ
ตำรวจปิดคอม
แบบเรามีความหวังไหม
ก็เห็นบอกว่ายืนยันในความบริสุทธิ์ไม่ได้คิดจะหลบหนีก็เดินทางมา
แล้วเราก็เป็นอย่างเงี้ยสลับสวิงแล้วนะเนี่ย
4-5 รอบแล้ว
พบเนี่ยก็เป็นลักษณะก็คือว่า
ตามสวิงแล้วนะ
มาพบพนักงานสอบสวนก่อนจะมีหมายเรียกแล้วก็หมายจับคือนะตอนนี้เขามาเองนะครับไม่ได้มีหมายเรียกไม่ได้มีหมายจับใดๆก็คือเป็นการเดินทางเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่
ตำรวจเขามาอยู่แล้วเนี่ย ปิดคอมแล้วเขาบอกเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
จะเป็นการเชิญจะเป็นการติดต่อมาหรืออะไรก็ตามแต่ว่าไม่ได้มีหมายใดๆออกนะครับก็ย้ำว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เนาะ
เราอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ดู
แต่ว่าก็ส่วนจะผิดจะถูกกันนี้ไปว่าตามการกระบวนการเลย
รอตรวจสอบตามขั้นตอนทางกฎหมาย แม้ว่าหมอบีจะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเจตนาที่ทำไปไม่ได้เป็นการแบบคดโกง
แต่หมอบีเขาก็ชี้แจงแหละเขาบอกว่าส่วนหนึ่งคือเขาก็บอกว่าตอนไปเบิกเขาไม่ได้เป็นคนเบิกเองนะมีเลขาเป็นคนไปเบิกอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็
แต่เขาทางวัดบอกว่าหมอบีมอบอำนาจให้เลขา
ใช่ๆอันนี้ตรงกันถ้าเรื่องมอบอำนาจอะตรงกันแต่ประเด็นคือหมอบีเขามีพูดติ่งเอานิดนึงว่า
อืม
เวลาไปให้เลขาไปเบิกเนี่ยเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไม่เคยนับเขาอ้างแบบเนี้ย ก็เหมือนอาจจะพูดเป็นในๆผมไม่รู้นะผมคิดเอาเองอาจจะเป็นการที่กำลังบอกว่า มีตัวกลางก่อนเงินจะมาถึงมือหมอบีเนี่ย มีใครเอาออกไปหรือเปล่าแต่ประเด็นคือเราจะเห็นเวลาหมอบีไปมอบให้กับพระเนี่ยเราจะเห็นหน้าซองใช่ไหมมันจะเขียนตัวเลขประเด็นคือตรงนั้นน่ะมันก็ต้องเขียนให้ตรงกับในซองถูกไหมแล้วพอเจ้าวาดรับไปก็ต้องบอกใบออกใบอนุโมทนามามันก็ต้องตรงกันเพราะงั้นเงินมันก็ต้องหายไปถูกไหม
อืม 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 อืม
มันดูผมว่ามันดูไม่ยากเรื่องนี้ก็ถอนเท่าไหร่เอามามอบให้เท่าไหร่ตรงกลางมันจะหายไปมันจะผ่านสักกี่คนถ้าเป็นผ่านเลขากับผ่านของหมอบี2คนก็ต้องมาตรวจสอบให้ได้ว่ามันหายไปจากใครถูกไหมถ้าไปหายระหว่างที่หมอบีไปส่งให้หลวงพ่อก็ต้องไปตอบต่อว่าไอ้ตรงกลางนี้มันหายไปจากไหน
อืม อืม
เป็นใครหรือเปล่าที่ดึงออกไปอะไรเงี้ยอันนี้เราไม่รู้เนาะเราไม่ปักปลำแต่
แต่ว่าการไอ้เรื่องประเด็นที่มีคนมาร้องเรียนประเด็นเรื่องเนี้ยมันเป็นบุคคลใกล้ชิดของหมอบีมันจะทำให้มองได้ไหมว่ามันเป็นการขัดผลประโยชน์
เฮ้ยหวัดดีแล้ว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 หวัดดีไปแล้ว
จริงเหรอ
เปล่าวะแต่แกเห็นเขาไหว้นะ
ใช่ใช่ เขาหวัดดีแล้ว
ดูซิไปทางไหน
ออกมาซะเถอะ
ทางนี้แหละมา
โอ้ยออกมาเถอะพ่อคุณ
มีคนดูพิมพ์บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ครับก็ถูกต้อง
ทุกคนเชื่อว่าผีมีจริงไหม
อะไรกัน แล้วเงินที่ฉันโอนไปไถ่โคกระบือล่ะได้ไถ่หรือเปล่าอันนี้
ฮะไถ่ไข่
แหละ คำว่ามีก็มีไถ่จริงๆไอ้เรื่องไถ่นะมีไถ่แต่ว่า
เมื่อกี้เขาไหว้แล้วนะ ว่าตำรวจ
ที่มาที่ไปของการไถ่จะครบยังไง
ที่ จะไถ่ยังไงไถ่ครบไถ่ไม่ครบผมไม่รู้
ว่าเราพี่ไปเถอะ
กลับบ้านจบพวกกลับบ้านจบเตรียมคำถามไปเลยนะ
แต่เดี๋ยวเขาก็ออก ไปแล้ว
เตรียมแล้วว่าวันนี้หมอบีบอกว่า
เตรียมถามว่าได้ดูที่เขาให้สัมภาษณ์กับทางแฉไหม
ใช่ฉันสะดุดแค่คำสุดท้ายเพราะว่า
สงสัยเรื่องเลขาถามไปด้วยนะ
เรื่องเลขาเนี่ยนะ
เรื่องเลขาแหละที่เขาบอกว่าเงินพูดเรื่องว่า
มีมาดิวกัน ตั้งนานแล้ว
เหมือนประมาณว่าไปอยู่กับ ทาง คนเบิกไปเลขาเขาบอกเขาไม่ได้นับเวลาเลขามาให้อ่ะเขากำลังจะบอกว่าเลขาเอาไปเหรอหรือยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
เลขาเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยครั้งหนึ่งนะครับก็มีโอกาสได้คุยเขาก็ให้ข้อมูลดีก็ให้ความร่วมมือดีแต่เห็นบอกเขามาพบกับเจ้าหน้าที่แล้ว ย้ำว่าเรื่องนี้ยังไม่มีใครผิดนะครับ ไอ้วันนี้ที่เขามาสอบก็คือหมอบีเดินทางมาเองนะ นี่บรรยากาศสดๆนะครับน่าจะกำลังเตรียมทำเอกสารอะไรอยู่ พี่ถ่ายได้ไหมไอ้บังบอกได้นะครับ <laughs> นี่บรรยากาศพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ นี่พี่น้องสื่อมวลชนนะนี่ดูดิเกาะติดกันอยู่ตรงนี้นี่ฮะสวัสดีครับ <laughs> ผมถ่ายด้วยนะ
คนนะครับ
ให้ผมถ่ายด้วยเป็นไร
โดนขา
อันนี้พี่เป็นทีมตระเวนแบบทีมดึกเหรอครับ
จริงเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ไอ้
อันนี้ทีมสวัสดีครับ อันนี้ทีมยันหว่าง
ตอนแรกจะฝากแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่หรอ
เนี่ยสติงเกอร์มาแล้ว
แล้วก็ยังคุยอยู่เหรอ
อ่าใช่
กลับได้เลย
กินของไหว้แล้ว
ผมก็แวะมา
เออยังคุยไม่
ทางผ่านพอดี
อีกกี่รอบอ่ะ
ยังคุย 6 ชั่วโมงไม่จบอีกเหรอ
8 ชั่วโมงแล้วอะ ตั้งแต่4 โมงอะ
อย่า
ไอไม่นอนเหรอก็ ยังครับยังไม่ง่วง ว่างๆหมดเลยมาดูเขาบอกว่า บางคนบอกดีส่วนดีไถ่โคกระบือเขาบอกไถ่โคกระบือบ่อยใครเคยไปใครมีข้อมูลนะเอางี้ใครมีข้อมูลนะส่ง inbox เข้ามาในกล่องข้อความไอได้นะ ส่งข้อมูลพร้อมเบอร์ติดต่อเนาะอันไหนที่อยากเป็นความลับก็เดี๋ยวจะเป็นความลับตลอดไปอันไหนที่อยากจะเปิดเผยอยากจะแชร์ข้อมูลผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบติดตาม ทางแบบ หมอบี 100% เสร็จแล้วแน่เลย น่าจะเสร็จป่ะ
มาแล้วมาแล้ว รู้ไหม
น่าจะเสร็จนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาหรือยัง
น่าจะเสร็จนะอันนี้
ยังเดินวนก่อน
ยัง สวัสดีครับแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เอาขึ้นไหมเขากินน้ำเยอะ เขากินน้ำขวดใหญ่
ต้องเป็นซอกนี้
อ้าวแล้วข้างหลัง
มันออกข้างหลังได้ไหม
ไปไหนแล้ว
นั่นแหละประตูหลังตรงนั้นน่ะคือออกตรงไหนงง
มันออกข้างหลังได้ไหม
เดี๋ยวเอาไป
แบงค์ ออกข้างหลังได้ปะ วิ่งดูกัน
ไม่
ว่า
กับผู้ช่วยเขาเดินมาจับ เป็นในร้านเยอะ
อ๋อ
นั่นเข้าไปแล้ว
เข้าไปอีกแล้ว
เสื้อสีกรม
ต้องถามพี่ก็
แกใกล้ออกมายังครับ
พี่จ๋า
แกใกล้ออกมายัง
หมอบีขอคุยนิดนึงได้ไหมอะจ๊ะ ฝากบอกหมอบีนิดนึงนะพี่นะ
นี่น่าจะเป็น ออกมาแล้วกันเนาะ
เดินเลยพี่เดินเลย
<laughs> ผมบังอะไรบอกนะ
มาแล้ว มาแล้ว
ออกมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
ก็ดูสีหน้าปกตินะ ยืนได้เลยนะครับไม่เป็นไรบังผมได้
อุ้ย คิดแบบ
นี่นะครับ
อะไรบ้างเลย
ของเงาของจริง
ของจริงของจริง
ออกมาแล้วนะครับ
อะไรนะ
หมอบี
สวัสดีครับหมอพี่
ขอสั้นๆนิดนึงได้ไหมวันนี้
ครับผมว่า
อ่า
ครับไปครับ
เบื้องต้นล่าสุดเนี่ย
ไม่
คือ
ครับ
ผมเอาง่ายๆว่าผมออกจากโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ทำตามสัญญาก็มาให้
เดี๋ยวผมเดือดร้อนนะครับเชิญครับเชิญครับ
ข้อมูล ต่างๆทางกองปราบเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่สัมภาษณ์อะไรไงผมให้ทางในรายการแฉไปแล้ว
หมอบีเรื่องเลขานิดนึงดิที่หมอบีบอกว่าเหมือนไม่รู้ว่าเขาเบิกแล้วเขา เอาออกไปหรือเปล่าระหว่างนั้นไม่ได้มีการนับหมอบี นิดนึงครับ
เดี๋ยวไว้เป็นเรื่องที่นั่นละกัน
หมอบีขออีกคำถามหนึ่งที่เราบอกว่าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์แต่สุดท้ายแล้วถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันขัดแย้งกับกฎหมายเราจะรับผิดชอบอะไรยังไง
ขอถ้าทำดีทำด้วยใจที่มันบริสุทธิ์จริงๆมันไม่มีทางขัดกับกฎหมายอ่ะมันถูกต้อง
ในเรื่องนี้
ขอบคุณครับ
เรามองว่าเป็นแง่ทางแบบการเมืองในส่วนของกลุ่มพรรคพวกที่อยู่กับหลวงพ่อไหมครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยว
ใช่
มีความขัดแย้ง
แบงค์จี้ไมค์หน่อย หมอบีอยากจะบอกอะไรคนที่ติดตามไหมครับ
นี่เรารอหมอเบี้ยกี่โมง
เสิร์ฟคนนั่งในรถข้างหลังนะครับ
แค่บอกว่าเราอยากให้กำลังใจ ได้เนาะ หันหลังหันหลังหันหลังกล้อง แค่บอกว่าเราอยากให้กำลังใจเลย
เขาไปแล้วนะครับ
คือเราเดินทางมา
เดี๋ยวเห็นทะเบียนเขาไม่เอา นะครับ ก็ ถือว่า ไม่ได้ตอบอะไรเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ตอบอะไรเยอะก็ตามที่ได้ฟังเลยครับ แต่ว่าคำถามที่ผมสงสัยเองอ่ะผมสงสัยตอนที่ฟังที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนช่วงหัวค่ำผมก็อยากถามเนาะเรื่องประเด็นกรณีเรื่องเบิกเงิน จากธนาคารออกมาแล้วก็บอกว่าเลขาเป็นคนหยิบไปเนี่ย ก็อยากจะถามเรื่องนี้ก็แกก็ยังไม่ตอบ เนาะ แกก็ตอบเรื่องอื่นไม่เป็นไร นะครับ ยังไม่นอนครับยังไม่นอนครับก็ไอ้จริงๆเลิกงานแล้วแต่ว่าไอ้แวะมาเพราะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆทางกลับนะครับก็เลยแวะลองผ่านมาดูก็เห็นว่าสอบอยู่ตั้งแต่8ชั่วโมงคุณผู้ชมที่เข้ามาดูเนาะก็ใครที่มีข้อมูลยังไงไอ้ฝากหน่อยแล้วกันก็ส่งมาผมไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกทุกๆครั้งที่เราเล่าข่าวก็ยืนยันเสมอว่า บุคคลที่กระทำความผิดก็ต้องได้รับ ผลสิ่งนั้นถ้าหากว่าทำถูกก็ต้องได้รับการเขาเรียกอะไร พิสูจน์ว่ามันบริสุทธิ์จริงๆนะครับเราไม่กล่าวโทษกันแล้วก็ยังไม่อยากให้ทุกคนไปกล่าวโทษหรือไปต่อว่าคนที่เป็น FC ก็ไม่ต้องไปว่าคนที่ออกมาสงสัยนะถ้าเกิดสุดท้ายผลมันเป็นยังไงก็ดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ